และเดี๋ยวชั้นกรรมาธิการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยซึ่งมีก้าวไกลเนี่ยไอ้แท้งเนี่ยสสเท้งเนี่ยเป็นประธานเนี่ยและสสเป็นรองประธานเนี่ยมันลอดหนักเลย นะครับ
อืม
ผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยแน่อธิบดีกรมฝนหลวงเนี่ยติดคุก หัวโตเลยยังดื้อยังยังถ้ายังจะดื้อผมก็วันนั้น ที่ปรึกษาธรรมนัสเนี่ย ก็บอกไปแล้วให้รีบไปจัดการ
ใครใคร
เรื่องใหญ่มันอยู่ที่สสลา ดังนั้นเนี่ยไปจัดการที่สสลาเสียทุกอย่างจบหมดไอ้พวกนั้นไอ้ริ้วไอ้พวกไอ้แมลงหวีแมลงวันอย่าไปใส่ใจ เพราะว่า มันไม่มีใครไปทำอะไรตรงนั้นได้เพราะว่าที่เป็นคนที่จะเป็นข่าวคือสสลา และผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าคนที่จะเหนื่อยมากต่อไปเนี่ยติดคุกด้วย ก็คืออธิบดีกรมฝนหลวงการล็อกสเปคเนี่ยการล็อกสเปคเนี่ยนะผมจะบอกให้นะมันผิดพรบหัวจัดซื้อจัดจ้าง
อืม
นะครับ เอ่อ
ลดสเปคเขียน ที โอ อาร์ อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ล็อกสเปคเขียน ที โอ อาร์ เอาเครื่องรัสเอาตัวถังรัสเซียเครื่องเชโกสโลวาเกีย แล้วการพา
อืม
อ่าการที่บริษัท อ่าบริษัท เอฟ เนี่ยเขาใช้ตัวย่อว่า เอฟ นะ
อืม
พาอธิบดีและคนเขียน ที โอ อาร์ ผอ.ไปเชโกสโลวาเกียนี่ผิดผิดเลย
อืม
นะตอนนี้ผิดแล้ว เพราะฉะนั้นสองสามเรื่องนี้ ติดคุกครับ
เหรอ
ผมก็ผมบอกไว้เลยแล้วเดี๋ยวชั้นกรรมาธิการติดตามตรวจสอบการใช้จ่ายงบประมาณเนี่ยซึ่งมีก้าวไกลเนี่ยไอ้แท้งเนี่ยสสเท้งเนี่ยเป็นประธานเนี่ยและสสเป็นรองประธานเนี่ย มันลอดหนักเลย นะครับ
อืม
ผมบอกได้เลยว่าเหนื่อยแน่อธิบดีกรมฝนหลวงเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเขาอ้างว่าฝนหลวงเนี่ยเป็นโครงการพระราชดำริมันทุจริตได้อย่างไร แค่นี้ก็ตายแล้วแค่นี้ก็ชักดิ้น
อืมอืม
แม่งติดคุก หัวโตเลยยังดื้อยังยังถ้ายังจะดื้อผมก็วันนั้นเนี่ย ที่ปรึกษาธรรมนัสเนี่ย ก็บอกไปแล้วให้รีบไปจัดการคือ
ใครใครนะคะ ใครคะ
ก็ไอ้ไอ้ไอ้ชื่อชื่อชื่อน้องเนี่ยททหารน่ะที่เป็นข่าวเรื่อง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 หมูเรื่องเรื่องหมูเรื่องตีนไก่อยู่ขนาดเนี้ยที่เป็น
อ๋ออ๋อ
อ่านั่นน่ะ เขาก็เปิดช่องแล้วบอกไปเคลียร์กับสสาราเสีย นะเพราะเรื่องนี้มันจะเข้าเข้าเข้ากรรมาธิการ ผมบอกว่ามาคุยกับผมนี่สสลาเนี่ยผมมีคนเดียวที่เอาอยู่คือผมและชั้นกรรมาธิการก็มีผมเนี่ยที่เอาอยู่ อ่าผมดึงผมผมระงับยับยั้งไม่ให้เอามาสอบในชั้นกรรมาธิการเนี่ย ผมทำได้ไปจบที่สสลาเลยนะมันจะได้หมดเรื่องหมดราวทันทีจะได้เก็บไปทำมาหากินกันสบายๆเอาเอาวัสดุธรรมชาติไปวางที่สสลาจบ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงและผมรับผิดชอบให้เอง
แล้วแล้วไม่ไม่เมื่อกี้เนี่ยแล้วหนูเกี่ยวอะไรกับตีนไก่คะพี่
ไม่ คือเอาเรื่องเกี่ยวไม่เกี่ยวคือเขาจะ ถ้าไม่จบตรงนี้เนี่ยผมจะบอกให้นะมันจะไปใหญ่เลยแต่เกี่ยวไม่เกี่ยวผมไม่รู้อ่ะผมไม่รู้เรื่องเรื่องนี้ว่าเกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ผมจะเล่าให้ฟังว่าพวกนี้มันเตรียม เตรียมจะไปตรงนั้นด้วยแล้วมันจะแวะไปหาในเรื่องเรื่องตีนกงตีนไก่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะฟุ้งไปเรื่อยไงผมถึงบอกรีบปิดเถอะ
ตีนตีนไก่ที่เขาเป็นเรื่องกันหนักๆอยู่ในทีวีอะ
ใช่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 เขาจะโยงไปหาไงมันจริงไม่จริงมันก็อีกเรื่องหนึ่งผมไม่รู้หรอกจริงไม่จริงแต่ว่ามันจะโยงแล้วเรื่องอะไรให้เขาโยงหาล่ะแล้วเนี่ยผมจะบอกอะไรให้นะ ไอ้อธิบดีกรมฝนหลวงอ่ะโดนแน่อาทิตย์สัปดาห์หน้าอะไรก็รอดในชั้นกรรมาธิการแล้วหนักเลยแหละโดนหนักเลย
เหรอคะ
ใช่เพราะกรรมาธิการชุดนี้ประธานคือคณะก้าวไกลพวกก้าวไกลมันไม่ยอมมันรอดหนักเลยฝนหลวงเนี่ยผมจะบอกให้เลย
อืม
มันเหมือนน้องผมแล้วล่ะเพราะเขาฝากฝังมาผมก็พยายามที่จะปิดให้จบทีนี้คุณไม่ค่อยยอมคุณไม่ยอมจบเองอ่ะ
หนูก็แปลกนะพี่มันเขามันโยงไปได้เรื่องไก่ได้ด้วยเหรอหนูไม่เคยรู้เรื่องไม่ไม่ไม่เคยรู้เรื่องรู้เห็นรู้อะไรไม่ได้ทำไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยนะคะ
ตัวเลขประมาณนี้ ใช่ใช่มันมันมันจะโยงไปเรื่อยไง ก็ก็นั่นแหละ นั่นแหละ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  นั่นแหละนั่นแหละมันจะโยง
ทำไมมันชั่วกันได้อย่างนี้คะพี่
ก็ไม่รู้แล้วก็ก็มันมีมันส่งป้อข้อมูลมาปั๊บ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 พวกนี้ก็สืบกันมันก็ล่อกันชุลมุนไปหมด โดนหมดอ่ะเที่ยวนี้ โดนอ่ะดูดู
อืม
ไปไม่รอดเลยเห็นไหมพอมีพอมีเรื่องเรื่องเดิมแล้วมันมีเรื่องใหม่เข้ามาต้นตุ่งตีนไก่เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันเหนื่อยไง
อืม
ใช่ไหม
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่านะเขาบอกเขากล่าวหาว่าคุณนายเนี่ยสืบไปนู่นสืบไปนี่สืบไปนั่นใครเป็นใครต้องจ่ายใครบ้างนู่นนี่นั่นคือมันไม่ใช่หน้าที่ที่เราจะไปต้องยุ่งเขาขอจบตรงนั้นก็จบไปเขาเสียก็จบแล้วมันก็จะได้ไม่ลามไม่ฟุ้งไง อย่าไปใส่ใจเพราะมัน เรื่องใหญ่เนี่ยมันอยู่ที่สสลา และผมก็เคลียร์กับสสลาไว้ให้เรียบร้อยหมดแล้วก็คือจบแล้วล่ะ
เนี่ยเขาเขาเชื่อใจได้แค่ไหนคะพี่
ก็เงี้ย เนี่ยเชื่อใจได้แค่ไหนก็ไม่รู้ดิ
เขาเป็นผัวเมียกันใช่ไหมคะ
อ่าใช่
อ๋อเขาเอาแบบว่า มันเหมือนพูดแล้วมันไม่ค่อยจะจบอะค่ะพี่
อืม
ตอนเนี้ย ก็ สรุปแล้วอะ เออ ล้านห้าใช่ไหมคะพี่ล้านห้าก็
อ่า
หักออกมันมันห้าห้าหมื่นแล้วก็หมื่นหนึ่งเป็นหกหมื่นที่เขามาเอาน่ะนะคะ
อ่า อ่า
คราวเนี้ย เขาก็ยังแบบบอกว่าฝ่ายเอกสารน่ะตาม ค่ะ ตามแล้วขอแสนหนึ่งอ่ะ จ่ายที่เขาล้านสี่อ่ะเอามาให้พี่ค่ะ
ไม่เกี่ยวฮะไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
คราวนี้
ข้อตกลงคือล้านห้าถ้าเบิกไปแล้วหก มันก็เหลือ ล้านสี่ หมื่นเอ่อล้านสี่แสนสี่หมื่นก็แค่นั้นน่ะ ส่วนที่เหลือ เขาจะไปคุยอะไรก็มันเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยว
อืมหนูหนู
บอกสีไม่รับรู้ไม่รับทราบ
หนูก็เขาก็บอกว่าเดี๋ยวเอกสารอ่ะมันจะไปที่อื่นเขาเอาจะไปร้องที่อื่นประมาณอย่างเงี้ยค่ะพี่
ไม่มีหรอก ถ้าจบตรงนี้มันก็จบตรงนี้จะไปที่อื่นได้ไง